สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคะ
นะเจอ่เราสองคนรายการดีๆนะ Healthy Lady ฮะเรื่องราวของการห่วงใยสุขภาพผู้หญิงเหนือสิ่งอื่นใดฮะโดยผมกฤษพลวิเวกชีวินครับผม
ค่ะ และดิฉันนกสุริพรดวงทองค่ะทำรายการไปทำรายการมาคนนี้จะรู้เรื่องของผู้หญิงดีมากกว่าผู้หญิงอีกนะ
ครับ เฮ้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ดีนะ
ค่ะ
ผมจะเป็นตัวแทนของผู้ชายที่อยากจะรู้เรื่องราวของผู้หญิงเป็นตัวแทนของผู้ชายที่บางทีมีเรื่องอะไรต่างๆของผู้หญิงเนี่ยเราไม่รู้เราก็จะมาถามไงรายการของเราหลายๆคนมีบอกว่าโทรมาถาม
อืม
call center ว่า
ค่ะ
คุณมาทำรายการอย่างนี้คุณไม่ค่อยขายเลยเราต้องการจะให้เรื่องราวของสุขภาพและถ้าคุณมองว่าเราทำรายการดีเรื่องราวสุขภาพไปโดนใจคุณคุณก็ตอบรับสินค้าเราเท่านั้นเอง
เออ เราอยากให้ความรู้ให้ทุกๆคนได้รู้เหมือนกันนะคะว่าเราควรจะต้องดูแลสุขภาพภายในผู้หญิงเนี่ย
ชัดเจน ครับ อ่า ฮะ
ดูแลยังไงดี ดูแลยังไงให้มันถูกต้องให้มีสุขภาพร่างกายภายในที่ดี
ชัดเจน
แต่ว่าการตัดสินใจจะเลือกหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพดีแค่ไหน
นะฮะ สมุนไพร ต่างๆตอนนี้บ้านเรากำลังบูมนะแต่ว่าการเลือกซื้อเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ อืม มากด้วยเนาะ
ว่ามีการรองรับมีการจดแจ้งต่างๆได้ถูกต้องไหมรวมถึงสัดส่วนในการผสมมาในสินค้าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่าโดยเฉพาะผู้หญิงนะเรื่องประจำเดือน
ค่ะ เออ ค่ะ
ปวดท้องประจำเดือนตกขาว อะไรมีกลิ่นในช่องคลอด
อืม ค่ะ
มีเสียงเล็ดลอดมาไม่พึงประสงค์ต่างๆผู้หญิงรับคนเดียวเลยนะ
โอ้เต็มเต็ม
ผู้ชายนี่สบายๆเลยนะถ้ามองถึงเนี่ย
เออ
ถ้าย้ายเวลาได้ย้อนเวลาได้นะฉันขอเกิดเป็นผู้หญิงฉันจะช่วยปฏิวัติวงการผู้หญิงอะนะว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ้าสิวฝ้าหน้ามาในการเป็นประจำเดือนต่างๆมันมานะผู้หญิงดูง่ายนิดเดียวสุขภาพไม่ดีปั๊บดูเลยดูแค่สแกนหนังหน้าก็รู้แล้ว
ค่ะ อืม ถูกดูที่ผิวก่อนอันดับแรก
ว่าไม่สบาย
เพราะว่าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันบ่งบอกถึงภายนอกได้ไง
ใช่ไหม ชัดเจน
อ๋อ จริงจริงอันนี้
นะฮะ วันนี้อย่างที่บอกนะฮะผลิตภัณฑ์ของเราเขาเรียกว่าเป็นยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังนะฮะที่มี 3สมุนไพรนะฮะที่เป็นตัวหลักนะฮะ1แคปซูลมีประมาณ500มิลลิกรัมนะฮะอยู่ที่430มิลลิกรัมเป็นเขาเรียกว่ายอป่า
ค่ะ ค่ะเป็นแก่น
ซึ่งใช้แก่น
อืม
นะฮะยอป่าที่ผ่านกระบวนการนวัตกรรมใหม่ที่ได้รับการรองรับมีตัว G ขึ้นทะเบียนยาของอย.เรียบร้อยแล้วนะครับ430มิลลิกรัมในการที่จะไปชาร์จ
ค่ะ อื
นะครับให้ประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น
ม ค่ะ
สรรพคุณยอป่าบอกคุณผู้ชมนิดนึง
สรรพคุณยอป่านะคะช่วยดูแลระบบภายในของผู้หญิง
ครับ เห็นไหมตรงจุด
ตรงจุดเลยนะ แล้วมันช่วยปรับสมดุลนะคะใครที่มีอาการที่ปวดท้องประจำเดือน
ครับ
เวลาที่ประจำเดือนมาสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ
ฮะ
หรือว่าบางคนประจำเดือนอาจจะมาไม่สม่ำเสมอ มากระปิดกระปอย
ฮะ
มาแล้วเป็นสีดำคล้ำอย่างนี้
อุ้ยตายแล้ว
มีตกขาวอีกโอ้โห
นะฮะ อุ้ยตายแล้ว นะฮะขาดความมั่นใจตกขาวไม่พอเกิดอาการเขาเรียกว่าคันยิบย่อยนะครับในส่วนที่อับชื้นมันเป็นปัญหานะ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นปัญหามาก
ถ้าเป็นผู้ชายปั๊บก็ล้างง่ายผู้ชายเข้าน้ำก็ล้างได้เลยแต่ผู้หญิงจริตมันไม่ได้อ่ะ
มันคือถึงแม้จะล้างเนี่ย ถ้าผู้หญิงมันคันบริเวณช่องคลอดล้างแล้วมัน ไม่หาย
ใช้วิธีการขมิบช่วยหายคันไหมไม่ได้อ่ะ
ไม่ จะถามดิฉันฉันจะตอบคุณได้ไหมล่ะเนี่ย
<laughs> ก็อยากรู้อ่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้เดี๋ยวพาไปคุยกับสาวสวยคนนี้ดีกว่า
อ่ะ เออน่าสนใจ
เดี๋ยวเอาไว้คำถามนี้เก็บไว้ถามเขาละกัน
เขาจะตบฉันไหมอ่ะ
ไม่รู้ลองดูอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันสักครู่เดียวค่ะ
เออ จ้ะ
เวลาเป็นประจำเดือนนะคะ ก็จะปวดท้องอะค่ะบางทีก็อาจจะลุกไปเรียนไปสอบไม่ไหวเลย
รู้สึกไม่สะอาด รู้สึกว่าตัวเองมีกลิ่นอยู่ รูปร่างของเราก็เปลี่ยนไป อ้วนขึ้น
ท้องกลมมากๆ ตัวบวมแบบแฟนก็ตัวดีเลยพี่ กลัวเขาแบบแอบไปมีกิ๊กหรือเปล่า
ยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังบรรเทาอาการปวดประจำเดือน แก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ ช่องคลอด ฟิตกระชับ ลดกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนา หุ่น firm ได้สัดส่วน
ค่ะหลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะพี่ก็โหรู้สึกแบบมันโอเคขึ้นเลยอะค่ะมันดีขึ้นแล้วก็เรื่องปวดท้องอะไรเงี้ยพี่มันไม่เป็นอุปสรรคค่ะ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองสวยขึ้น ดูดีขึ้น มีความสุข happy ค่ะ
แฟนก็ happy มากเลย ช่วงนี้นี่เข้ามากุ๊กกิ๊กบ่อยขึ้นนะคะ มันบอกเราได้ว่าทุกอย่างรอบตัวเรารู้สึกโอเคขึ้นมากๆเลย
ยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังปฐมบทแห่งเสน่ห์จากภายในสู่ภายนอก
เออ
อะไร
ทำไมมองต่ำอย่างนั้นอะไรจีวร
ไม่คือกำลังมองว่าคนที่ดูแลสุขภาพพอเขามีปัญหาเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวของสุขภาพเนี่ยเขามีวิธีการดูแลสุขภาพแล้วมันเห็นผลน่ะ
อืม ค่ะ ก็ถึงว่า
ร่างกายมันรีวิงอ่ะเราก็เลยตะลึงไม่เคยเจอใครที่สวยสามโรคมาก่อน
เออ โอ้โหครั้งที่แล้วเขาก็พูดอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้ หมดเลย
<laughs> พูดอย่างนี้กับผู้หญิงทุกคนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแนะนำแขกรับเชิญกันก่อนนะคะคุณบอลลี่ค่ะ
เออ ครับ ไอ้
สวัสดีค่ะพี่จีวร
หุ้ยบอลลี่สวยจริงๆนะเนี่ย
อือหือ
ไม่น่าเชื่อว่าการดูแลสุขภาพพอเจอสมุนไพรหรือเจออะไรต่างๆที่มันดีปุ๊บเนี่ยมันพลิกเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
โอ้ชัดเจนมาก
เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าดูแลตั้งแต่ข้างในออกมาข้างนอก
อ๋อ
ปกติคนอื่นเขาจะบอกว่าดูแลจากข้างนอกเข้าไปสู่ข้างในแต่บอลลี่นี่เป็นคนที่วิเศษมากดูแลจากข้างใน
เออข้างในนี่ดูจากข้างใน
ใช่
ข้างในดีก่อนแล้วข้างนอกมันจะออกมาเปล่งประกาย
ใช่ ใช่ค่ะ
เราจะมาถามน้องบอลลี่คนสวยแล้วกันว่ามีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงต้องถามก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยสุขภาพภายนอกภายในเป็นยังไงแชร์ประสบการณ์นิดหนึ่งครับ
จริงๆเรื่องของผู้หญิงเนี่ยคงจะไม่พ้นเรื่องของการมีประจำเดือน
อืม โอ้เห็นไหมเป็น
ค่ะ
นะคะแต่ว่าบอลเป็นคนที่
ปัญหาระดับชาติเลยนะ
มีประจำเดือนแล้วมาไม่ปกติ
เอาเหรอฮะ
แล้วพอมาเสร็จจะมีอาการปวดท้องมากปวดท้องจนทำงานไม่ได้ตัวหงิกตัวงอนอนง่อยอยู่ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยนี่แรงมากเลยนะเนาะพี่นี่เพิ่งเจอ้นะเคสนี้นะ
โอ ค่ะต้อง
มันก่อนเป็นหรือว่ามันจะมีสัญญาณไหมว่าวันนี้จะเป็นประจำเดือนมาปุ๊บมันมีอาการเหรอ
ใช่ ซึ่งปกติโดยทั่วไปเนี่ยเห็นจากเพื่อนสนิทของบอล
อ่า
ค่ะ
ลี่ใช่ไหมคะ เขาก็จะนับวัน จะมีการนับวันที่ประจำ
อ๋อใช่
อ๋อใช่
เดือน
ใช่เออนก
ไหม
ใช่ไหม
นับรอบใช่ไหมนก
ก็นับนกก็นับ
อย่างเดือนนี้
อ่า
ใช่
มาปุ๊บมาวันที่20ปลายเดือน เดือนต่อไปก็จะคำนวณได้มาวันไหน
ครับ
แต่ของบอลนี่ปาไปเดือนครึ่ง
ค่ะ
ฮะ
นะ
จริงเห
อุ้ย
คะหรือว่าอาจจะเป็นเกือบ2เดือน
รอ
ซึ่งพอมาทีเนี่ยมันก็จะปวดท้องมาก
โอ้ยนก
โอ้
ปวดท้องมากไม่พอค่ะ
ย
แล้วก็จะมีผิวคล้ำเหมือนแบบ
เหมือนเลือดมันช้ำใช่ไหม
ตัวเขียวใช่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 
ตัวเขียวเหมือนเลือดช้ำอ่ะ
โอ้ยเลือดมันไม่ไหลเวียนมันไม่เอาเลือด
มันไม่ไหลอ่ะ
มัน
เสียออกไปไงมันไม่เอาออกไป
คืออย่างนี้ถามนิดนึงคือพอมันปกติผู้หญิงนี่เดือนหนึ่งจะมาหนึ่งครั้งใช่ป่ะแต่ว่าจะมาวันอาจครั้งหนึ่งกี่วันแล้วแต่ทีนี้มันเหมือนนอกรอบหรือป่ะ
อ่า ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเลือดมันค้างนอกรอบคุณผู้ชมลองนึกภาพดีๆนะเป็นแบบว่าจากเดือนเป็นเดือนครึ่งเป็น2
เหมือนนอกรอบใช่
เดือนอ่ะมันต้องเยอะสิ
อืม
มันไม่เยอะด้วย
เอ้าเหรอ
มาปกติเนี่ยจากคนปกติมาเนี่ยประมาณ3 ถึง 7 วัน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะแต่บอลมาเนี่ยประมาณ3 วันหมด
เอ้าจริงเหรอ
หมดสนิทเลยนะหมดเกลี้ยงเลย
3 วันหมดสนิทเลย
คือมาเต็มเต็มแค่วันแรกวันเดียวมันถึงปวดท้องมาก
เอาเหรอฮะ อุ้ย
อ๋
ใช่
ตายแล้วอุ้ยตายแล้วนกนี่คือสรีระของผู้หญิงไม่เหมือนกันจริงๆนะ
อ อืม
จริง
ทีนี้มันมีสีมีอะไรปกติป่ะนี่ถาม
แต่ละคนมีปัญหา
ๆมี
ได้ไหมเนี่ยได้นะเพราะว่ามันน่าจะโดนใจหลายๆคนนะเพราะว่า
ได้สิได้ได้
ก็ถามไปแล้วเนาะเออครับผมแล้วเรื่องสีเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับ
เออ <laughs> ไม่ทันแล้วแหละ
สีค่อนข้างออกจะเป็นสีดำถ่าน
โอ้
คือจริงน่ากลัวมากคือเป็น
อุ้ย
ขนลุกอ่ะ
สีดำถ่านแล้วก็
เดี๋ยวนั้นดำถ่านนี่มันเหมือนกับเลือดที่มันค้างที่มัน
เหมือนเลือดดำใช่
ตกค้างไว้อยู่ในรอบที่แล้วอะไรอย่างนี้เลยนะ
มากๆใช่ใช่
คล้ายๆแกงเขียวหวานใส่เลือดไก่อ่ะ
แต่เรากังวลมากกว่าว่าเพราะว่าช่วงพอมันไม่มาเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติข้าง
อืม
โอ
ในหรือเป้ล่าแล้วก็ผิว
ย
ค่ะ
พรรณเราทำงานพวกประชาสัมพันธ์ใช้ร่างกายรูปร่าง
อ๋
อือฮึ
หน้าตาเนี่ยมันไปหมดเลยแต่งหน้าก็ดูเหมือนทาแป้งออกมาเป็นสีเทาอย่างเงี้ย
อ
อุ้ยตายแล้วคือต้องบอกว่าบอลลี่นี่คืองานเขาเยอะไงเป็นพิธีกรเป็น
เหมือนคนแบบ
อืม
อะไรต่างๆนะทำงานต่างๆคือบางทีผิวพรรณเนี่ยบางทีคนมองอ่ะจากภายนอกเข้าไประยะเนี่ยบางทีผิวพรรณมีความสำคัญเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ผิวไม่เขาเรียกว่าคล้ำๆ
ค่ะ อืม
ใช่ใช่
เป็นอะไรหรือเปล่าเห็นไหม
อืมคนมันสังเกตได้ไงใช
มันเหมือนหน้าวอกนะ ถ้าคล้ำๆนี่ขอโทษนะมันเหมือนหน้าผีเลยนะ
่
ใช่
ค่าตัวขาวนะแต่ว่าหน้ามันคล้ำๆอย่างนี้ใช่ป่ะก็เครียดนะ
ค่ะ
อื
เครียด
เออครับผม
มค่ะ
เครียดมากค่ะ
แล้วทีนี้มีหาวิธีดูแลตัวเองยังไง
แล้วยังไงต่อ เออทำไงอะ
ก็ ศึกษาจากทุกอย่างในเน็ต
อืมอืม
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตหรือว่าปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็
อือฮึ
อืม
จะให้กินพวกอะไรนะคะ น้ำที่มันเร่งประจำเดือนมา
อ๋อก็คือว่าตัวเร่งประจำเดือน
ค่ะ
ใช่
นะครับเพื่อยาสมุนไพรอีกแบบหนึ่งอ่ะที่แบบว่าทำให้ประจำเดือนมาให้ปกติใช่ไหม
ใช่
อื
แล้วดีขึ้นไหม
ค่ะใช่
ม
ก็มากินช่วงแรกเหมือนว่ามันก็มาแต่พอเรากินไปสักพักหนึ่งมันก็เข้ากับอาการปกติ
โอ้ยตายละ
ค่ะโอ
ไม่รู้ว่า
คือ
้
มันไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรแต่เราก็ตรวจภายในตลอดปีนึงตรวจประมาณ 2 ครั้งแต่คุณหมอก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่
อ่าฮะครับผม อืมอืม
อ๋อเหรอเป็นมานานหรือยังคะอาการแบบว่าแบบนี้ที่เป็นประจำเดือนแล้วเป็นทุกครั้ง
ปกติ จริงๆเป็นมาประมาณเกือบ3 ปีแล้วค่ะ
อ๋
โอ้ละ
ใ
ครับต้องบอกว่าสรีระของผู้หญิงเนี่ยมันไม่แน่นอนไงมันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
ใช่ใช่ค่ะเครียดเพราะว่าก็แล้วก็พอมีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่
เครียด อืม
ค่ะ
ปกติ ผิวของเราคล้ำลงเสร็จปุ๊บพอหลังจากมีประจำเดือนหมดแล้วใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ก็ยังมีกลิ่นคาว
โอ้โหตายละ
อื ม
ซึ่งมันผิดปกติมากโดยคนทั่วไปคือพอหมดประจำเดือนแล้วกลิ่นคาวก็จะหมดลงไป
ค่ะ เออก็แบบ
อือฮึ
เหมือนเลือดเสียขับออกมาแล้วมันก็จะดีขึ้นแต่
ปกติไม่ได้มีอะไรใช่ใช่
อือฮึ
ค่ะ
นี่ไม่เหมือนมีกลิ่นคาวเหมือนคนตกขาวตลอด
ตกขาว
ตกขาวอ๋อแต่ตกขาวไม่ใช่ตกขาวธรรมดามันตกขาวมันมีกลิ่น
เวลา
โอ้ตายละ
ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นอาการ
อ๋
แล้วอย่างนี้
นั้นเลย
ออันนี้ลำบากเลย
ทำไงฮะก็คือมันก็ขาดความมั่นใจใช่ปะเครียดด้วยดิผมว่าผู้หญิงเรื่องอย่างนี้มันเรื่องสำคัญ
มาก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 
อืมเนาะ
นะสุขภาพภายในอะเนาะแล้วทำไงฮะทำไมถึงมาเจออุ้มลูกดูหนังของเราหรือว่ามีความเชื่อเรื่องสมุนไพรไหม
มีความเชื่อเรื่องสมุนไพรแล้วก็เชื่อว่าสมุนไพรไทยเนี่ย
ถามจริง อ่าอ่าครับ
ค่ะ
ดีแต่ว่า เชื่ออย่างหนึ่งว่าเพื่อนมีเพื่อนแนะนำแล้ว
อืมอืม
ค่ะ
เป็นเพื่อนที่สนิทคบมาเป็น10 ปีแล้วค่ะ
อื
อ่าฮะ
เขากินตัวนี้อยู่
ม ค่ะ
อ๋อครับก็คือยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังของเราเนี่ยเหรอนะตอนแรกเพื่อนเอามาให้มันหรือว่ายังไงหรือว่าติดต่อมาทาง
ใช่ค่ะ
call center ของเราหรือว่ายังไง
เพื่อนเล่าให้ฟังเล่าให้
อ่า
ค่ะ
เพื่อนฟังว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่รู้เป็นอะไรเครียดมากเลยเมนไม่มาท้องก็ไม่ท้องรู้ว่า
อ่าฮะ โอ้ชัดเจน
เออเออ
ผิวก็ไม่
นะ
ทำไมถึงไม่มาสักที
เออ
เครียดเครียด
แล้วนี่เขากล้า
เครียดนะ
เออ
เปิดเผยนี่ต้องชมอีกหนึ่งคนนะ
เออ
เปิดเผยเรื่องว่าตัวเองแบบว่ามีกลิ่นคาวนี่ถือว่าเยี่ยมนะถือว่าเป็นวิทยาทานเลยนะเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยเป็นมานานหรือยังเฮ้ยมันน่ากลัวนะไปหาหมอยังบอกหาหมอแล้วมันก็
ครับผม อ่า
ค่ะ
คือ
อือฮึ
รักษาทุกอย่างแล้วก็ยังเหมือน
โอ้
อ
เดิม
ตายแล้ว
ืม
เราเปิดใจยอมรับแล้วก็เพื่อนสนิทด้วยเพื่อนบอกว่าเนี่ยกินตัวนี้อยู่แล้วเพื่อนเออเราเห็นเพื่อนเฮ้ยเพื่อนแบบดูไกลๆแล้วมันอึ่มจังวะ
ก็ต้องลองอ่ะ อือฮึ
เอ้
อะไรเงี้ย
ยอย่างนั้น
คือเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันช่วยไงมันช่วยสร้างความอิ่มแล้วก็คือกระชับให้มันดู
เออ
อ๋อ
เฟี้ย ทานตัวนี้มานานหรือยังฮะ
บอลเพิ่งเริ่มทานได้ประมาณ3
อืม
เดือนค่ะ
โอ้3 เดือน
ค่ะ3 เดือนนี่ตอนทานนี่ทานยังไงอะคะ
อืม
ก็เพื่อนบอกว่าให้ทาน2 เม็ดก่อนนอน
ค่ะ
อืมครับ
สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติ
ปัญหาเรื่องประจำเดือน อ่า
อืม
แล้วก็มีกลิ่นคาว
ฮะ อ
ครับผม
ใช่
ืม
แล้วมันคือต้องบอกว่า3 เดือนนี้มันพอทานแล้วเนี่ยมันช่วงระยะเป็นเดือนหรือว่าเป็นสัปดาห์ที่พอจะความรู้สึกว่าเรามันดีขึ้นอ่ะเพราะเรารู้ตัวเราอยู่แล้วอืม
สำหรับตัวบอลนะคะ
ค่ะ
ครับ
บอลคิดว่าของบอลเนี่ยมันเขาเรียกอะไรเป็นเรื่องของโคม่าของอาการภายในที่มันผิดปกติมากๆ
มันเยอะแล้วเนาะ
ชัดเจนมากคุณผู้ชม
แต่บอลจะรู้สึกตอน1 เดือนไปแล้ว
อืมอืม
อ๋อ
หนึ่งเดือนไปแล้วรู้สึกเริ่มประจำเดือนเริ่มจะ เข้าสู่เหตุการณ์ปกติเริ่ม
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถามว่านับวันเหมือนคนอื่นไหม
อืม
ยังนับวันไม่ได้แต่ว่าอยู่ภายในหนึ่งเดือนที่ต้องมา
อือฮึ อืมเรื่องผิวพรรณมันก็ช่วยด้วยหรือ
ชัดเจน
ช่วย
เปล่า
อืมอืม
ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยในเรื่องของหน้าอกกระชับขึ้นเห็นชัดมาก
ยังไงบ้าง อืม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 ค่ะ
ชัดเจน
ชัดมากค่ะ
ชัดเจนเลยเห็นไหม
ชัดเจนโอ้คุณถามมาเลย
อะไร
คุณถามว่าผม อย่างนั้นอย่างนี้ไงเพราะน้องบอกว่ามันชัดเจนมากกว่านี้ชัดมาก
แหม เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่คุณเลยนะดิฉันยังแบบว่าละสายตาแบบ
อ่าฮะ
จากตัวนั้นไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ไหม คือกำลังบอกว่าคือเรามั่นใจเราโชว์ไง
มั่นใจมั่นใจ
ค่ะ
คือผมว่าพอสุขภาพมันดีแล้วคือมันโชว์ได้ไง
ขึ้น
อืมมันบ่งบอกความเป็นผู้หญิงด้วยนะคะเรื่อง
ใช่ใช่
ชัดเจน
ของหน้าอกหน้าใจ
นะทีนี้เขาบอกว่าปกติเนี่ยได้คิดว่าจะทานไปเรื่อยๆไหมหรือว่ายังไง
ก็ตอนนี้คิดว่าจะทานไปเรื่อยๆจนกว่าจะภายในจะดีขึ้นกว่านี้อะค่ะ
ค่ะ อ
อืมครับผมืเขาเรียกว่าสรีระร่างกายมันต้องใช้เวลานะเพราะว่ากว่าจะมาเจอดีๆอย่างนี้คิดว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเราจะมองไล่ดูเรื่องสมุนไพร
ม ค่ะ
ค่ะ
เออ
พอทานแล้วดีเนี่ยมีการไปศึกษาหาความรู้บ้างปะเพิ่มไหม
ก็มีค่ะก็เข้า search อินเทอร์เน็ตเพราะว่า
อ่าอ่า
อย่าง ที่วันบอกว่าเคยทานสมุนไพรมาก็เคยจะ
อ่า
ค่ะ
สมุนไพรที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆแต่ว่าเนี่ยพอเพื่อนบอกว่ามันทำจากแก่นยอป่า
อืม อ่า
นั่งงงอยู่ประมาณ5 ที
มันคืออะไรกันนะ
เออมันคืออะไรใช่ไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยแก่นยอป่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม เออ
ค่ะ
นะครับนะจะเบรกหน้านะเราจะมาเจาะลึกนะฮะยาแคปซูลสมุนไพรของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอุ้มลูกดูหนังเนี่ยจะมีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างแล้วก็เราจะมาแชร์ประสบการณ์3คนนะเราจะเป็นคนถามและให้บอลลี่ตอบ
อืม ค่ะ อ่า
ค่ะ
แล้วก็บอลลี่ก็แชร์ประสบการณ์ในสิ่งที่รู้มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกัน
โอเค ค่ะ
ยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังโดยบริษัทไทยเนเชอรัลเฮิร์บจำกัด สมุนไพรไทยต้นตำรับภายในฟิตกระชับ ภายนอกสวยใสแต่งตึงบรรเทาอาการปวดประจำเดือน แก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ ช่องคลอด ฟิตกระชับ ลดกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนา หุ่น firm ได้สัดส่วน
ชื่อจริงๆแล้วอุ้มลูกดูหนังก็คือยอป่า ยอป่าเนี่ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับน้ำข้าวปลานะคะ แก้ไข้แก้โลหิตฤดูนะคะ ขับระดูขาวได้หรือว่าที่เรียกว่าตกขาวกระชับมดลูกได้ทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วมากขึ้น ปัญหาการคันในช่องคลอดเนี่ยลดลงไปด้วยลดปัญหาในเรื่องของผู้หญิงวัยทองเด็กๆที่เริ่มมีประจำเดือนแรกๆเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ด้วยค่ะ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่เบอร์ 088-891-8168 080-444-1818 หรือ 02-948-0068
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Healthy Lady นะของเรานะฮะเรื่องราวของสุขภาพผู้หญิงเหนือสิ่งอื่นใดนะครับยังอยู่กับบอลลี่ต่อนะ
ค่ะ
บอลลี่กำลังบอกว่านะฮะคือเนื่องจากว่ายาแคปซูลของเราเนี่ยคืออุ้มลูกดูหนังเนี่ยสามารถที่จะปฏิวัติคือดูแลจากข้างใน
อืม
เมื่อมดลูกดีนะครับมันก็เปล่งปลั่งมาสู่ภายนอกทำให้หุ่นกระชับและมีความสว่างไสวไง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมทำให้หน้าอกเนี่ยที่มันหย่อนคล้อยหรือว่ามันไม่ค่อยได้รูปไม่กระชับมันก็ยกขึ้นมันกระชับมากยิ่งขึ้นด้วย
ชัดเจน ครับ เห็นภาพดิคืออย่างคุณเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนสังเกตไง
เออ
จะหย่อนคล้อยอะไรเขาไม่รู้ไงแต่ถ้าบอลลี่เนี่ยวันไหนไม่ฟิตไม่กระชับมันหย่อนคล้อยในคนมันเห็นไงเพราะว่า
เห็นชัด
เออ
น้องเขามีสรีระที่อุดมสมบูรณ์อ่ะ
ใช่ มันชัดเจน
พี่พูดเห็นภาพถูกไหม
เออเออพี่ก็พูดก็ถูก แต่ว่าต้องถามบอลลี่จริงๆนะว่าอันนี้ถามตรงๆ
เออ ครับ
ถามจริงๆเลยว่า
อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้คือในท้องตลาดมันก็มีเยอะนะ เป็นพวกแบบว่ายาสมุนไพรหรือว่าเป็นอาหารเสริม
อ่า ถูก
ในเรื่องของการดูแลมดลูก ดูแลระบบภายในทำไมล่ะต้องเลือกยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนัง
ครับ อืม
จริงๆก่อนหน้านี้ก็กินหลายหลายยี่ห้อหลายผลิตภัณฑ์มากเพราะว่ามัน
อืม
ใครว่าดีก็ลองใช่ไหม
มีออกมา ใช่เพราะว่าอย่างเราทำงานด้วยอย่างที่บอกไว้ว่าทำงานเจอคนเยอะแล้วก็ต้อง
อ่า ครับครับ
ค่ะ
ดูแลตัวเองนิดนึงแล้วก็
อืม
กินแล้วเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่บอกไว้ว่าของก๊อปปี้ก็เยอะของปลอมก็เยอะ
อืม
เธอไปเจอของปลอมเหรอบางยี่ห้อเหรอ
เคยเจอ
ไป
เคย
ไหม
ทานเหรอ
เคยเจอนะ
<laughs> กินแล้วงานเข้าดิ
จริงเหรอจริงเหรอเคยเจอเหรอ
เคยเจอ แล้วก็แยกไม่ออกด้วยจนเพื่อนบอกว่าทำไมซื้อมากล่องไม่เหมือนกันซื้อคนละที่แต่
อ๋อเหรอ อุ๊ยตายแล้วคุณผู้ชม
อ๋อเหรอ
ว่าผลิตภัณฑ์เดียวกัน
อ๋
อ่าฮะ
แต่ว่ามาเทียบกล่องเทียบเพื่อนบอกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้าวทำไมเราไม่มี
อ
อุ้ยตายแล้ว
ทำไมเพื่อนมี
เออแต่ยังไม่ได้ทันลองกินไปใช่ไหม
แต่ว่าของเราถูกกว่า
อ๋
อ่า
เราก็คิดว่าเอ้ย
ออ้าว
เราซื้อได้ในราคาขนราคาส่ง
อ๋
ถูกกว่า
หรือว่าอะไรยังไง
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าน้องๆนะวันนี้นะคือวงการเนี้ยคือบางทีสินค้าที่มันดังๆมีการลอกเลียนแบบแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นรับมาทีเป็น10
อ อืม
20 ลังเลยได้ราคาถูก
ใช่
มันก็เลยมาตัดราคาคนอื่นไงและไปวางขายตามตลาดตามอะไรทั่วไปนี่ก็คือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัว
ค่ะ ใช่
นะพอไปเจอของปลอมแล้วทำไงอึ้งเลยสิ
เป็นความที่
อึ้ง
แต่ยังไม่ได้ทานใช่ไหม
อึ้งอึ้งเลยแต่ว่าทานไปแล้วประมาณ 10
ฮะ
อุ้ยตายแล้ว
วันด้วย
ทานแล้วแล้วมันมีแบบว่า side effect หรือผลข้างเคียงอะไร
แต่มันไม่มี side effect แต่มันก็ไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิด
อือหือ
อ๋อ
ขึ้น
อืมครับผม
ไม่ได้เกิดผลอะไรขึ้นเลย
ไม่เกิดผลอะไรขึ้นเลย
ทีนี้พอมาเจอของเรานี่ packaging เป็นไงบ้างรูปแบบสีสันเป็นไงบ้าง
รูปแบบสีสันชอบชอบเพราะว่าเป็นคนชอบอะไรที่มันเป็น
อ่า
lady lady สีผู้หญิงหวานหวานแหวว
ค่ะ
อืมครับผม
แหววแล้วก็เราก็ดูรู้ว่า มันกึ่งกึ่งมันเป็นสมุนไพรแต่มันดู
ดูไฮโซ
อินเทน
ดูดีใช่ไหมอินเทนะต้องบอกว่าเนี่ยฮะอย่างที่บอกคือว่า
อืมอืม
มันเหมือนอาหารเสริมนะ
ในกล่องเนี้ย
เหมือนอาหารเสริม
เราจะซีลนะครับจะมีพลาสติกหนึ่งรอบนะครับคือถ้าคุณซื้อมามันจะต้องมีพลาสติกหนึ่งรอบนะแล้วคุณแกะออกมาพอเข้าไปข้างในฮะก็จะมีฟอยล์เนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ เป็นซองอย่างนี้
อย่างกล่องเนี้ยเป็นซองนะฮะคุณผู้ชมนะเป็นฟอยล์อย่างดีฮะมีโลโก้ของเรานะฮะแล้วฉีกออกมาจากในฟอยล์ก็จะมี2เขาเรียกว่า2แผง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ1แผงก็จะมี15แคปซูลนะฮะที่มีเขาเรียกว่านี่ฮะ ซีลอย่างดีมีเขาเรียกว่าทุกเม็ดจะต้องมีชื่อผลิตภัณฑ์ของเรายาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังที่อยู่ตามเม็ดต่างๆแปะทุกอัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ชัดเจนมาก
เมื่อกี้บอลลี่บอกว่ามันคล้ายๆกับกล่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแต่ต้องขอบอกว่าถึงแม้ว่ากล่องมันจะดูดีนะดูหรูนะคะ
ครับ อืมครับผม อ่า
แต่ว่ามันคือยาสมุนไพรค่ะ
ครับ
และมันคือยาจริงๆยาที่ช่วยรักษาได้
ครับผม ชัดเจนนะเขาเรียกว่ายาแผนโบราณนะครับยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังนะฮะมีเลขทะเบียนยาที่
นะคะ
G472/50 อย่างถูกต้องนะฮะแล้วก็มีด้านหลังมีเอกสารกำกับยาสรรพคุณวิธีการใช้อย่างถูกต้องสัดส่วนเป็นอย่างไรอย่างที่นี่เขาบอกว่า1แคปซูลมี500มิลลิกรัมนะประกอบด้วย
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าแก่นยอป่า 430 มิลลิกรัมนะฮะก็มีไพล30 มิลลิกรัมแล้วก็มีเขาเรียกว่าขมิ้นอ้อยต่างๆเป็นส่วนผสมนะมีที่อยู่ผู้ผลิตต่างๆอย่างถูกต้อง
ค่ะ อืม
ทีนี้พูดถึงสมุนไพรเรามาแชร์ประสบการณ์เรื่องสมุนไพรไหม
อืม เออก็ดีเหมือนกัน
คำว่าแก่นยอป่าเนี่ยเมื่อก่อนนี่เคยรู้จักปะ
ไม่รู้จักจริงๆ
ครับผม
แล้วพอมานั่งอ่านพอเราซื้ออะไรมาเราต้องมานั่งอ่านข้างหลังอย่างที่
ค่ะ
ครับครับ
บอกไว้ว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างใช่ไหมคะอย่างไพรอย่างขมิ้นเราได้ยินมาบ่อยแล้ว
อืม อืมครับผม
ทุกตัวทุกอย่างอื่นก็ยังก็มีส่วนผสมนี้แต่
อืม ค่ะ
ครับ
สะดุดตรงแก่นยอป่า
เออ
มันคืออะไร
มันคืออะไร
งงเนาะ
<laughs> ทุกคนจะมีคำถามในใจผมว่า
งงเหมือนกันใช่
นั่งงงนั่งงงอยู่5
มันคืออะไร
ทีแล้วก็เข้าไป search ในอินเทอร์เน็ต
อ่าครับผม
ค่ะ
จนรู้ว่ามันเป็นสมุนไพรไทยที่ปลูกทางภาคเหนือ
นะฮะ
อื
ชัดเจนนะคุณต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วยนะบอกว่าหลายๆคนอย่างเรารู้แล้วบอลลี่ก็ศึกษาแล้วแต่บางทีคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้อ่ะ
ม ค่ะ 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 อืมแก่นยอป่านี่คือมีสรรพคุณที่ช่วยทำให้ระบบภายในของผู้หญิงเนี่ยสมดุลขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยและที่สำคัญนะคะสามารถ
ครับ อืม อืม อ่า เออชัดเจน
ต้านการอักเสบได้
อือฮึ
คนที่มีโอกาสเสี่ยง
และที่สำคัญ เป็นมะเร็งไง
โอกาสเสี่ยงการเป็นเนื้องอกมะเร็ง
มีเขาเรียกว่าหลายๆคือสุขภาพเรื่องมดลูกเนี่ยคือบางที มันผ่านการใช้งานทุกวันเพราะว่า
ค่ะ
ของสุภาพสตรีเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนผมพูดอย่างนี้คุณผู้ชมนะพอมันถูกการเสียดสีหรือว่าผ่านการใช้งานต่างๆในภาวะต่างๆเยอะแยะมากมายมันจะเกิดเขาเรียกว่าเป็นตัวที่เป็นเนื้องอกได้ที่จะเป็นสารก่อมะเร็งอ่ะอันนี้น่ากลัวนะถึงบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีอะไรที่น่าสงสารกว่าผู้ชายเยอะ
อือหือ ค่ะ อืม เนาะ ค่ะอืม
นะฮะนี่คือแก่นยอป่านะ
แกงยอป่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะสามารถที่จะช่วยขับน้ำคาวปลานะคะแล้วก็ฟอกระดูก็คือฟอกแบบว่าโลหิตเลือดที่จากการเป็นประจำเดือนได้คือแบบว่าทำให้มันสะอาดขึ้นอ่ะ
อ่าครับ อืม อืม เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเคสของเราใช่ไหมฮะ
เออ มดลูกสะอาดขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าเรื่องนั้นนะมีกลิ่นมีอะไรใช่
อืม
มีกลิ่นคาวใช่ค่ะมีกลิ่น
ไหม อืมครับผม
ค่ะ
นะชัดเจนแล้วก็ขมิ้นอ้อยเนาะ
ประมาณนี้เนาะ ขมิ้นอ้อยค่ะช่วยต้านการอักเสบนะคะแล้วก็ทำให้เลือดในระบบร่างกายของเราแล้วก็โดยเฉพาะในระบบของมดลูกระบบสืบพันธุ์อะไรเงี้ยมันไหลเวียนดีขึ้นพอไหลเวียนดีขึ้นแล้วผิวพรรณมันก็
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ธรรมดามันจะเปล่งปลั่งมันจะแบบดูเนียนไม่แห้งกร้านหยาบกร้านนะคะ
อ่าครับผม อือฮึ นี่ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าถามเรื่องสุขภาพภายในเนี่ยเราเป็นไงบ้างคือตอนนี้ทานยาแคปซูลของเราแล้วเนี่ยตอนนี้
ดีขึ้นเยอะค่ะจากคะแนน100คะแนนเนี่ยให้เลย90คะแนนกับผลิตภัณฑ์อุ้มลูกดูหนัง
ครับ โอ้ชัดเจนนะ90 คะแนนแต่ถามว่าตอนนี้คือต้องบอกว่าร่างกายคนเราเนี่ยคือมันต้องใช้เวลาเนาะเพราะว่าเป็นนี้ก็มี
อื ม ค่ะ
ใช้เวลา
อาการมาหลายปีแล้วใช่ไหม
3 ปีแต่ว่าทานอุ้มลูกดูหนัง3 เดือนเราได้ผลขนาดนี้บอนลี่พอใจมาก
อ่า เห็นไหม
ค่ะ
ชัดเจนนะ
อ๋อเห็นความแตกต่าง
ก็เรียกว่าทำให้ร่างกายของเรามันมั่นใจเนาะจริงๆนะ
มั่นใจขึ้น
คือถ้าคนเรามั่นใจมันทำอะไรมันก็จะมีผลกับสุขภาพจิตนะ
อืมถูกค่ะแล้วได้ตัวช่วยดีๆแบบนี้เนาะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เรื่องของระบบมดลูกหรือว่าเกี่ยวกับฮอร์โมนก็ตามนะคะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คือต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนน่ะก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยน้องๆวัยทีนนะคะที่เริ่มมีประจำเดือนอาจจะมีอาการปวดท้อง
อ่าฮะ เออครับผม อืม อ่า ครับผม อือฮึ อ่า ครับ อืม อ่า
ในก่อนที่จะเป็นประจำเดือนหรือว่าระหว่างมีนะคะรวมถึงมีอาการปวดหลังต่างๆด้วยแล้วก็
ครับครับ อือฮึ อืม ครับ
บางคนประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอค่ะแต่ว่ายาสมุมุนไพรที่เราพูดคุยกัน
อืม ครับ
3พลังบวกกันเลย
อ่าฮะ
แกนยอป่านะคะขมิ้นอ้อยแล้วก็ไพลนี่แหละค่ะที่มาจะช่วยเสริมฤทธิ์กันทำให้การ
อ่า ครับ อืม
ดูดซึมหรือว่าการที่ทำให้ออกฤทธิ์มีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้น
อือฮึ เขาเรียกว่าถ้าภาษาที่เราใช้คือยกเครื่องใหม่กระชับฟิตสวยใส
เออ อย่างนั้นเลย
เขาเรียกว่าอย่างบอลลี่นี่เห็นผลนะครับที่สำคัญคือตั้งอย่างที่คุณนกบอกว่าตั้งแต่วัยเป็นประจำเดือนแรกๆถึงวัยที่เขาเรียกว่าวัยสวที่วัยหมดประจำเดือนก็ยังใช้ได้นะครับอย่างที่บอกวันนี้นะฮะก่อนจากกันนะอยากให้บอลลี่พูดอะไรถึงเรื่องราวของสุขภาพรวมถึงเขาเรียกว่ายาแคปซูลสมุนไพรของเราอุ้มลูกดูหนังว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ ไวทีนไวทีน ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อยากฝากถึงนะคะสาวๆที่อยู่ทางบ้านที่มีปัญหาเหมือนบอลลี่หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของหน้าอกไม่กระชับผิวพรรณไม่สดใสรวมไปถึงในส่วนของประจำเดือนมาไม่ปกติเหมือนบอลลี่ก็ลองศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรไทยซึ่งบอลลี่เชื่อว่าในประเทศไทยยังมีสมุนไพรดีๆนะคะที่นำมาทำผลิตภัณฑ์ดีๆให้เราท่านได้ทานแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงอย่างอุ้มลูกดูหนังก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆที่อยากจะแนะนำให้ทานกันค่ะ
อืม ครับ อืม อืม อือฮึ อืม
ค่ะชัดเจนมาก
นะชัดเจนนะอ่ะใครที่สนใจนะฮะที่อยากจะเขาเรียกว่ามีผลิตภัณฑ์หรือว่ามียาแคปซูลอุ้มลูกหนังของเรานะฮะก็สามารถไปที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะฮะเป็นร้านยาต่างๆหรือว่าห้างสรรพสินค้าหรือว่าใครที่ต้องการอย่างรวดเร็วส่งตรงถึงบ้านก็สามารถโทรมาพูดคุยกับทีมงานของเราเป็นระบบ
ค่ะ อืม
call center ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับรับรองว่าสินค้าดีๆอย่างนี้คือจากมือเราเนี่ยรับรองว่าของแท้
ค่ะ ใช่แล้ว
100% นะ
ค่ะ
ฮะนี่เขาเรียกว่าชัดเจนบอลลี่ยืนให้พี่ดูหน่อยได้ปะ
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ช่วงท้ายอยากว่าให้โชว์หุ่นนิดนึงได้ไหม
ฮันแน่
เชิญแล้วเราหมุนนิดนึงฮะอยากจะดูว่านี่คือความมั่นใจของหญิงสาวนะครับจากที่มีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าประจำเดือนและมีเรื่องกลิ่น
ยืนใช่ไหมยืนใช่
ค่ะ
ต่างๆพอมาใช้เขาเรียกว่ายาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังแล้วทำให้ร่างกายเขาพลิกอ่ะพลิกชีวิตพลิกประสบการณ์ชีวิตเลยนะ
ค่ะ เออ
ครับผม
ยืนใช่ไหมยืน
ค่ะเชิญค่ะ
ตายแล้วหุ่นดีมากเลย
โอ้โห
หมุนนิดนึงได้ไหมครับ
หมุนได้ค่ะหมุนได้
หมุนได้นะระหว่างนี้ดูฮะ
ฟึบฟึบฟึบ
ความเสียฮะดูนะคือการบอกว่ากระชับไง นี่คือไม่ได้คุยล่วงหน้าไม่รู้จะโดนน้องเขาว่าหรือเปล่านะ ข้างหลังก็กระชับแบบเสียน้องเข้าใจว่าเสียไหม
เข้าใจแล้วว่าคุณอินกับมันมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ
นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะประสบการณ์ดีๆจากพวกเราเนาะวันนี้
ค่
ค่ะ
ขอบพระคุณวอลลี่นะขอบพระคุณ
ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่วางตาเลยนะคุณเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
คือบอกว่าตั้งแต่ณเวลานี้ณวันนี้เป็นต้นไปบอลลี่จะอยู่ในจิตใจของพี่พี่จะติดตามผลงานทุกอย่างของบอลลี่และจะเป็นกำลังใจให้
โอ้ ย
ขอบคุณมากๆค่ะ
เรื่องราวของสุขภาพเนาะผมให้คุณปิดรายการ
โอ้เอาโยนอย่างนี้เลยนะโอเคอะพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะกับ Healthy Lady ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับขอบพระคุณบอลลี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม